สวัสดีเช้าวันที่ 2 ครับทุกคนกับปูซานแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปที่หมู่บ้านกัมชอนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแวะคาเฟ่กันนิดหน่อยอีกแล้ว วันนี้ก็ โปรแกรมก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราออกสายมาก <laughs> เป็นเรื่องปกติเลยใช่ไหมที่แบบว่าออกสายเนี่ย
นี่
ขนมปลาเหรอ
ไม่รู้เขาเรียกเฮ้ยขอดูหน้าหน่อยนะอ๋อ ไปกินใช่ไหม เขาบอกว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรใช่ไหมเราก็เลยชี้เอาเนี้ยเขาว่าดูดิดูดิอะไรวะอะไรวะก็เลยอันนี้
เขาบอกหุยดูดิ
ไม่ใช่
หุยดูดิ
โอเคพัก
พักเขาบอกให้พักก่อน
ได้อร่อยนะสรุปมาได้ไส้ถั่วแดง เขาเรียกเหมือนกล่องสุ่มอ่ะมันมีหลายไส้เลยนะ อร่อยนะถั่วแดงอร่อยนะ
อร่อยดี เดี๋ยวเรา ไปเจอกันที่หมู่บ้าน gamcheon village เลยดีกว่า เป็นหมู่บ้านที่แบบ สวยมาก
15 minutes later.
และนี่นะครับนี่คือคนที่มาช้าสุด
ช้าที่สุดค่ะนัดกี่โมง
ขออภัยด้วยค่ะ
9 โมงมา10 โมง
พอดีลูกไม่สบายค่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้สายเพราะอะไรนะ สายเพราะนอนดึกเพราะไปดูข่าวดาราหนึ่งท่าน
อักษรย่อ
อักษรย่อกอไก่
ไม่ไหวแล้วขอโทษค่ะ ขออภัยด้วย
เจ็บเปล่า
เอาไหมเอาไหม
เอาหนึ่งอันให้เขาไหม
น่ากินจังเลย นี่ทุกคนมาถึงแล้วครับ แล้วก็ต้องมากินพวกต๊อก แบบเสียบไม้เนี่ย นี่ น่ากินมากทุกคน
อ่ะกินกัน อันนี้กินเป็นไหม
ไปกินเลยต้องบอกว่าอะไร ต้องบอกว่าอะไร
อะไรหรอ
ไปกินกันเลย
แม่มา รีบมา
ไม่เขาให้ยืนกินได้เลย
ใช่
ใช่กินที่นี่ไง อ่ะแม่
อันนี้คือไก่ใช่ไหมไก่เนาะ ไก่ไม้ใหญ่ๆโอ้โห
เหมือนจะเป็นไก่แม็ก กินดูนะคะดูนะคะ
เรามากินกันเลย
แกะดำๆออก อร่อยค่ะ
อร่อยเนาะ อร่อยดีทุกคน
อร่อยไหมขอชิมหน่อย
อร่อยมาก
เป็นไงชิมหน่อย โอ้ยกินยากมากเลย
เป็นไง เป็นไง
อร่อย
อร่อยดีทุกคน ชิมผิด
นี่คืออะไร
แป้ง
เต้าหู้กี้ใหญ่
มันคือแป้ง
ที่ตรงนี้ดู
เย้ทุกคน เราถึงที่หมู่บ้าน gamcheon village แล้วนะครับ นี่ <laughs> นี่อันนี้ทางเข้าหมู่บ้าน ในเนี้ยหมู่บ้านอ่ะเขาจะเป็นหมู่บ้านที่เหมือนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรตอนแรกอ่ะคือที่เนี่ยจะโทรมมากเลยนะ แล้วก็เขาก็มีการที่บูรณะที่นี่ขึ้นมาทำใหม่ทาสีใหม่ให้มันดูแบบว่าสดใสบูรณะถูกต้องไหม
บูรณะบูรณะมันวัด
renovate แล้วกันเออ
รีโนเวทบูรณะ
renovate บูรณะมันวัดปะ
เขา renovate ใหม่ที่นี่แล้วเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาที่นี่นะครับ ให้มันดู มีสีสันขึ้นอะไรขึ้น แล้วก็เลยกลายเป็นจุดไฮไลท์ที่นี่อีกที่หนึ่งข้างบนเนี้ยเขาจะมีกิจกรรมด้วย เหมือนแบบว่าแต่ละจุดแต่ละจุดอะไรเงี้ยเขาจะเหมือนว่าทำให้ทำกิจกรรมด้วยแต่ก็ไม่รู้ทำยังไงนะเพราะว่าไม่ได้ศึกษามาตรงนี้ไปเราไปเดินเล่นข้างในกันดีกว่าครับ
3, 2, 1, action, go! Spin, yeah! Oh, nice, perfect, good. 1, action, go! Okay, good, <laughs> nice, good, perfect.
อุ้ยอยู่ทางนี้ ว้าว
กินมากเลย
สวยมาก
อุ้ย ทุกคนดู สวยมาก มีคนไม่ได้มาเขาจะด่าเราแน่เลยอะ <laughs> อันนี้เป็น signature ของร้านนี้เลยนะทุกคน คือเขาจะอยู่มุมวิวตรงนี้นะ ใครมาปูซานนี่ก็แวะมาตรงนี้ได้นะ แต่ชื่อร้านอะไรไม่รู้ ชื่อร้านอะไรไม่รู้อะ
ทุกอย่างแหละ
เออเดี๋ยว บูเฮามั้ง เออเมื่อกี้เห็นคือป้าย น่าจะใช่ น่ารักมาก มาครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่หาดซองโดบีชนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวกำลังจะขึ้นกระเช้า ตื่นเต้นตื่นเต้นอีกแล้ว ตื่นเต้นทุกที่เลย มาทุกคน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 
ไม่นั่ง5 คนเดี๋ยวแม่มานั่งคันนึง
นี่ไปเดี๋ยวเราจะขึ้น
นั่ง5 คนเดี๋ยวแม่นั่งอีกคันนึง
นี่นะครับ นี่ขอดูหน่อยนี่หันหน้ามามานะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในกระเช้า cable car นะครับ กระเช้าสีดาก็มาดูกระเช้าสีดาก็มา
โอ้ย โอ้สวยมาก ไปถ่ายรูปฉันสิเร็วแม็ก
เออถ่ายผัดกันผัดกันเร็ว
เดี๋ยวขาวนกลับมาเหมือนกันเดี๋ยววนกลับมา
โอ้ย
อันนี้ถ่ายพี่หน่อยสิลูก
แล้วก็นั่งกลับนั่งวนเหรอ
ใช่เราซื้อไปกลับเลย
เพราะเรากลับไม่ถูก
นี่สวยเนาะดูเลยว้าว
เอาแค่นั่งวนเฉยๆ
หนึ่งสองสาม
นั่งวน
อุ้ยมันไลฟ์แบบหนึ่งสองสาม
ต้องแห่ตลอดเลยวะ
มา
สวยมากพี่ส
ครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันในร้าน Korea Beef ใช่ป่ะ ไม่รู้จำชื่อร้านไม่ได้ละ แต่
ตอนนี้หนูดึงอย่างนั้นระวังมันพังนะ
ของ กินเยอะมาก
ต้องจับหัวมันนะ
ร้านนี้ของน่ากินมากเลยทุกคนเราจะให้ดูว่าเรา สั่งมานะ มันจะ แบบว่า มีอะไรบ้างอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งร้านเนี้ยคือ
ไม่ดีนะพี่บอกไม่บอกพี่แล้วไม่ดีแล้ว
หนึ่งออเดอร์ต่อหนึ่งคนนะทุกคน
มีแต่เนื้อ
ไอ้นั่นแหละนะป่ะ
เนี่ย
กินด้วยกันเหรอนะ
กินด้วยกันหมดเลยไม่ได้หรอก
กินด้วยกันแหละ
กินไหมปลาหมึกหอย
เฮ้ยสลัดอร่อย
อะไรคือปลาหมึกไหน
นี่
หอยไง นี่สลัด
A few moments later.
นี่ทุกคนนี่ครับ เราจะหยอดตู้บ้างนะ อันนี้จะหยอดเอากระต่ายน้อยตัวนี้ นี่ กระต่าย